มันใช้เครื่องพ่อไง
อ่า
เน็ตเหรอเน็ตอ่อนเหรอ
อืม ไม่ค่อย มีใครเล่น
โอเค เน็ตอ่อน
เคยขึ้นได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วพ่อจ๋าเอ้ย คุณพ่อคนหล่อ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ เน็ตอ่อนนะ สวัสดีค่ะ